เอิม
เฮ้ยว่าไงเด็กเนิร์ด ฮ่าใช่ใช่ไอเด็กกระโปรง เห็นด้วยเลยลูกพี่ รอรอเลยจัดการไปเลย นี่แน่นี่แน่นี่แน่
โอ้ยอย่าทำผมครับอย่าทำผม
นี่แน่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 
โอ้ยอย่าทำผมครับ
ครับนี่แน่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 ไอ้ยทำ
เฮ้ยหยุดนะ
อะไรกันยายผู้หญิง
นายทำร้ายคนไม่มีทางสู้ เดี๋ยวแม่จะจัดให้
เหมือนกลัวครับ
เออ เดี๋ยวได้กลัวแน่ ย่า นี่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 โอ้
อ้าย
นี่นี่นี่เออคิดว่าจะแน่ เอิมว่าแต่นาย เป็นไรเปล่า เอิม นาย เอิม นาย เอ้ยครับ เราถามว่านายเป็นไรเปล่า อ๋อ ไม่ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ เฮ้ย นายจะไหว้เราทำไม เราอายุเท่ากับนายนะ อ๋อ อ๋อ ครับ ขอโทษครับ ว่าแต่คุณชื่ออะไรเหรอ ผมชื่อเจิดนะ อ๋อ เราชื่อแอมนะ ยินดีที่รู้จัก งั้นถ้าไม่มีอะไรเราไปเรียนนะ อ๋อ ครับ อืม ไปละ เออ นี่แอม เออ เรามีเรื่องจะบอกอะ คือว่าขอบคุณนะที่ช่วยเราไว้เมื่อตอนนั้นอะ อ๋อ เจิดนี่เอง อืม ไม่เป็นไรหรอก เราแค่เห็นเธอลำบากก็เลยช่วย คือว่าเราแค่อยากจะตอบแทนเธอน่ะ คือว่าถ้าเกิดเธอว่างน่ะ ไปดูหนังกับเราไหม เราจะเลี้ยงเธอเองนะ อ๋อ ไม่เป็นไรหรอก เจิดเก็บตังค์ไว้เหอะ ไม่ต้องมาตอบแทนเราหรอก อ๋อ โอเค ไม่เป็นไร ถ้าครั้งหน้ามีโอกาสได้เจอกันอีก ให้ฉันได้ตอบแทนเธอนะ อ๋อ อืม โอเค งั้นฉันไปสอบแล้วนะ วันนี้เธอมีสอบ เราไปให้กำลังใจเธอสักหน่อยดีกว่า เฮ้ย ฮึบ ฮึบเฮ้ย อืม แอม แอม เอ๊ะ เสียงอะไรวะ สู้ๆนะ เราเป็นกำลังใจให้ อะไรวะ เฮ้ย ท้อเลย หลังจากนั้นผมก็ได้ตามเธอไปทุกที่ ผมหลงใหลในตัวเธอ ติดตามเธอไปสะกดไปทุกที่ ผมหลงรักเธอ แต่ผมไม่กล้าที่จะบอกไป จนกระทั่งวันหนึ่ง นี่หยุดตามฉันได้แล้วนายจะตามฉันทำไม มีอะไรก็ให้บอกมาสิ ทำไมไม่พูดเล่า เออ คือว่าฉันพูดไม่ได้ พูดไม่ได้ นายเป็นใบ้หรือไง ทำไมนายไม่หัดพูดความจริงออกมาบ้าง นายไม่มีอะไรแล้วนายจะตามฉันทำไม เออ คือว่า ฉันน่ะ ใช่สิ ฉันไม่ได้หล่อ ฉันเป็นแค่เด็กเนิร์ดอะ ฉันแค่อยากจะบอกว่าฉันรักเธอ ฉันชอบเธอ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวสิเจิด เจิดอย่าเพิ่งไป เจิด <laughs> เฮ้ย ทะเลนี่สดชื่นจริงๆเลย เฮ้ย มาเที่ยวแบบนี้ก็หิวแล้วอะ หาอะไรกินดีกว่า ฮะ ป๊อปคอร์น ซื้อป๊อปคอร์นดีกว่า เอาป๊อปคอร์นหนึ่งที่ค่ะ อืม เฮ้ย นายอย่าทำร้ายคนไม่มีทางสู้นะ นี่นายเป็นไรเปล่า ขอบคุณครับ สู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้ โอ้ หยุดนะ ไม่สิ ฉันมันไม่ได้หล่อ ฉันมันเป็นเด็กโน้ต <sighs> ทำไมฉันถึงใจร้ายได้ขนาดนั้นนะ ถ้าได้เจออีกครั้งแล้วก็ จะทำให้มันดีกว่านี้ คุณครับ คุณครับ คุณ อ๋อคะ เราเคยเจอกันที่ไหนมาก่อนไหมครับ คือ <gasps> ไอ้จอด